ชาวราศีกุมภ์ครับ เดือนมิถุนายนนี้ท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ชาวราศีกุมภ์ครับเดี๋ยวมาดูเลยครับไพ่ใบแรกขึ้นเป็น Queen of Cup นะครับชาวราศีกุมช่วงนี้มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับหรือว่าคุณผู้ชายก็ท่านอยากจะคิดอยากจะมีเมียอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะหาคู่สักคนนะครับไว้ใช้ชีวิตจริงจังนะครับผม แล้วแต่ว่าช่วงนี้ยังมีเรื่องให้ต้องคิดต้องคุ้นคิดเยอะครับไพ่10ดาบขึ้นนะครับท่านอาจจะมีความเครียดนะครับเรื่องการงาน กลัวจะโดนเลิกจ้างกลัวจะวิกฤตเสร็จอย่างนี้ยังคงต่อไปและอีกอย่างหนึ่งสำคัญคือเรื่องสุขภาพด้วยครับที่ท่านกลัวนะครับ สำหรับเรื่องการเงินชาวราศีกุมต้องบอกว่าเดือนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า9ถ้วยขึ้นนะครับ อาจจะมีความกังวลในเรื่องเงินด้วยแหละแต่ยังแบบถามว่ายังพอไปได้ไหมมันยังพอไปได้แต่ต้องใช้คำว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับมีความกังวลใจคิดวิตกกังวลและเครียดครับ โอเค ต่อไปครับเป็น ไพ่เพื่อนครับพบสาช้าสังคมนะครับช่วงนี้ท่านอาจจะได้ connection หรืองานใหม่ๆจากเพื่อนนะครับทำให้ท่านผ่านพ้นไปได้หรือมีเกณฑ์ว่าเพื่อนของท่านอาจจะชวนท่านมาทำงานร่วมทุนร่วมหุ้นหรือ คุยพบปะแลกเปลี่ยนกันเรื่องธุรกิจการงานนะครับแต่สำหรับเรื่องของที่บ้านนะครับดีขึ้นนะครับสิ่งที่ที่บ้านของท่านเคยลงทุนไว้ เคย ทำไว้นะครับหรือว่าธุรกิจที่บ้านนะครับใครมีธุรกิจที่บ้านก็ดีนะครับ3เหรียญขึ้นก็หมายถึงว่าการที่ว่าจะได้เงินผลประโยชน์ออกมาเข้ามานิดๆหน่อยๆพอให้ ชาวราศีกุมชื่นใจนะครับในเรื่องของที่บ้านก็ตัดความกังวลไปได้หนึ่งเปราะนะครับ ต่อไปการเริ่มต้นใหม่ครับชาวราศีกุมสำหรับการเริ่มต้นใหม่การริเริ่มใหม่ยังเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใครจะลงทุนจะเริ่มเพิ่มเติมอะไรก็ยั้งไว้ก่อนนะครับยั้งมือไว้ก่อนนะครับแล้วลูกหลานบริวารของท่านครับปุตตะก็ยังแปลว่าลูกหลานบริวารของท่าน นั้นมีเรื่องกลุ้มใจ ต้องใช้คำว่ามีเรื่องกลุ้มใจแล้ว ต้องการที่ปรึกษาต้องการคนปรึกษาครับซึ่งแนะนำว่าชาวราศีกุมที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยนะครับ ส่วนสำหรับอุปสรรคปัญหานะครับชาวราศีกุมส่วนมากจะเป็นเรื่องของความสุขที่ลดน้อยลงนะครับไพ่สามถ้วยขึ้นอย่างนี้นะครับหรือสำหรับคนโสดทั้งชายทั้งหญิงมีเกณฑ์ก็ต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักมีเกณฑ์จะต้องเลือกใครสักคนนะครับ แล้วต้องระวังเรื่องรักสามเศร้าด้วยเนาะ ต่อไปครับในภพของปัตตนิครับสำหรับใครที่อยากมีลูกนะครับคนที่เป็นคู่แต่งงานกันอยากมีลูกก็เดี๋ยวนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ Page of Swords นะครับหรืออีกในหนึ่งครับแฟนของท่านนะครับอาจจะพบประสบปัญหากับบริวารลูกน้องไม่ค่อยเชื่อฟังอาจจะนำความหนักใจมาให้นะครับสำหรับปัตตนินะครับ ต่อไปแต่ชาวราศีกุมครับ ถ้าท่านใดเดินทางทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งนะครับก็ใช้คำว่าโดดเด่นประสบความสำเร็จครับหรืออาจจะมีเกณฑ์โชคดีเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับและเรื่องบ้านนะครับชาวราศีกุมครับช่วงนี้จะเน้นหนักไปสักหน่อยนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นลูกน้องนะครับหรือมีเจ้านายอยู่ต้องบอกว่าเจ้านายท่านในเดือนนี้อาจจะ เขาเรียกว่า ทำให้ท่านเครียดนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือ มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันเรื่องงานไม่ลงรอยกันเรื่องงานนะครับ เรียกว่าเดอะมูนขึ้นอย่างนี้ก็ทำให้ท่านมีปัญหาท่านคิดมากท่านรู้สึกวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วส่งผลต่อเลยครับกับกรรมะนะครับต้องระวังนะครับท่านใดที่ทำงานประจำอาจจะมีเกณฑ์นะครับโดนเลิกจ้าง หรือมีเกณฑ์ว่า ทำงานแล้วไม่ตรงเป้านะครับหงุดหงิดหรือรู้สึกอึดอัดบางท่านมีเกณฑ์อยากจะเปลี่ยนงานซะด้วยซ้ำนะครับ The Devil ขึ้นนะครับแต่ต้องขอบอกก่อนว่า ชาวราศีกุมครับเดือนนี้ไม่ง่ายเลยครับชาวราศีกุมนะครับขอให้ท่านผ่านไปได้นะครับแล้วแต่ต้องใช้ข้อเรียกว่าน้ำอดน้ำทนซะเยอะนะครับชาวราศีกุมแต่ต้องแนะนำว่าใครที่ทำงานเทาๆก็มีเกณฑ์ที่ดีนะครับต่อไปครับโชคลาภนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมาจากเด็กครับมาจากคนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านนะครับหรืออาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆได้การได้เดินทางไปเขาเรียกว่าไปพักผ่อนท่องเที่ยวนะครับก็เรียกว่าเป็นโชคลาภได้เหมือนกันนะครับในเดือนนี้ชาวราศีกุมครับ ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Strength นะครับ ภพวินาศขึ้น The Strength อย่างนี้ต้องขอเตือนไว้เลยว่าชาวราศีกุม ระวังจะมีปัญหากับผู้หญิงนะครับระวังจะมีปากเสียงกับผู้หญิงนะครับท่านที่เป็นผู้ชายหรือว่าท่านที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ลงตัวเรื่องการงานกับผู้หญิงนะครับหรือท่านที่เป็นหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงก็ใช้คำว่าต่อสู้เยอะนะครับชาวราศีกุมครับ โอเคครับก็จบแล้วสำหรับไพ่โดยรวมของชาวราศีกุมในเดือนมิถุนายน
ชาวราศีกุมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับดวงดีโปรดักชั่นด้วยนะครับ